สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ ก่อนที่จะรีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะ ท่านใดที่ชื่นชอบการ์ดนักฟุตบอลนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอ่ะใบนี้ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ครับ V.Osimhen นะฮะอ่าเป็นนักเตะของนาโปลีนั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นการ์ดนะอีกหนึ่งใบนะสำหรับโอซิมเฮนใบนี้นะฮะนี่นะให้ดูนะครับด้านหลังครับ เป็น Chronicle นะครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะจากซองของอ่าเซเรียอาอิตาลีนั่นเองนะครับนะวิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะใบนี้นะนะครับกองหน้านะฮะนะครับฤดูกาลนี้ก็นักเตะมีปัญหาบ้างเนาะอาจจะฟอร์มยังไม่เปรี้ยงป้างครับนาโปลีอาจจะยังไม่ยังไม่เหมือนฤดูกาลที่ปีที่เป็นแชมป์นะฮะไงก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโอซิมเฮนใบนี้นะผมให้ดูนะความสวยงามของการ์ดนะฮะนี่นะนะครับด้านหลังครับ จะประมาณนี้นะฮะนี่นะก็เป็นอีกหนึ่งใบสวยๆนะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับนะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ